วันนี้ฝนหยุดตก นกก็เริ่มออกมาแล้วค่ะ ดู นกออกมาเยอะมากเลย สาวน้อยประจำบ้านเลิกเรียนมาเรียบร้อย ไอ้ชีวิตฮะ Give mommy love mommy go out. Thank you. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มาอีกแล้ว มาเช่นเก่าเช่นเคย มาเหมือนเดิม มาทุกวันค่ะ มาสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ สวัสดีวันใหม่อีกแล้วใช่ไหมกุ๊กกี้ฮะ ใช่ไหมคะกุ๊กกี้ โอ้ยลูกหลัก น้องณลินไปโรงเรียนเรียบร้อยค่ะณลินไปโรงเรียนแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรอณลินเลิกเรียนมาค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะพาน้องมาออกไปเดินเข้าห้องน้ำค่ะ นั่นน่ะน้องมากุกกี้นั่งรอผู้บ่าวค่ะ ผู้บ่าวอยู่หน้านู่นค่ะ ท้ายซอยนั่นค่ะ บ้านผู้บ่าวอยู่ท้ายซอยนั่นค่ะ บรรยากาศดีวันนี้ฝนบ่ตกค่ะ ฝนตกรินมา 2-3 วันแล้วนะคะ บรรยากาศดีพาน้องมาออกมาเดินออกกำลังกายหน้าปากซอยเลยค่ะ มาถึงหน้าปากซอยเลย เสียงนกร้อง ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลย โอ้ย คักคักคัก ทางลงไปบ้านแม่ปางนะคะเนี่ยค่ะ นี่คือดอกไม้ที่จะบูมก่อนเพื่อนนะคะเนี่ย สีชมพูอมม่วงค่ะ โอ้ย สุดยอดเลย สุดยอดเลยค่ะ บรรยากาศวันนี้ สุดยอดของบรรยากาศธรรมชาตินะคะเพื่อนๆค่ะ บ้านบนเขาก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่คือบ้านบนเขา แม่เล่น ระหว่างรอน้องณลินเลิกเรียนมาค่ะ ชีวิตตอนเช้าๆ เสียงนกร้อง โอ้ย สบายหูสบายใจสบายตาดีจัง บรรยากาศณเวลาเนี่ย แดดออกค่ะ หลังจากฝนตกมา 2-3 วันติดต่อกันนะคะ ตกลินๆค่ะ ดูสนามหญ้าก็น้ำนองนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝนตกเล่นดีค่ะนะน้องหมา น้องหมาชวนแม่เล่นค่ะวันนี้น้องหมากุกกี้ น้องหมากุกกี้โอเค go go in have breakfast come on girl go have breakfast time oh yeah oh yeah come on girl เก็บด้วยของเล่นนะเก็บด้วย เก็บด้วยลูกเก็บด้วย เก็บด้วยลูกเอาไปเก็บด้วยลูก Good girl good girl โอเค let's go come on กุกกี้ เก็บลูกเก็บ เก็บลูกเก็บของเล่น ของเล่นนะเก็บด้วยลูกเก็บเป็นบ่ฮะนะ เก็บเป็นไหมนะฮะ โอ้ยเป็นสาวเต็มตัวแล้วค่ะจะขวบแล้วนะคะจะขวบแล้วค่ะ Good girl good girl เอาของเล่นเก็บ ของเล่นเก็บตามองตามของเล่นตาพิบพิบ Come on come in girl come on ณลินเลิกเรียนมาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะณลินเล่นมามิซี่ลูก น่าได้ของเล่นมาด้วยค่ะวันนี้ เพราะว่าจากเงินช่วยเหลือ
I'll stay up here and you try to find something.
เด็ก เกี่ยวกับโรคหัวใจประมาณเนี้ยค่ะได้เสื้อกับของเล่นมาค่ะ บริจาคเงินช่วย เหลือเด็ก
She doesn't hear my left.
เกี่ยวกับโรคหัวใจติงเนาะค่ะเนาะ
Come in. Wait.
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ
No, cookie, no cookie. It's good.
Cookie, you want to go out?
No, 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 no.
See fun, see fun, see fun. Go in, come. Fun, yes.
See? She's gonna run over there.
Oh, fun. No, no, mommy. She go out with mommy many times. She love that. บรรยากาศ บรรยากาศวันนี้
Got it. Got it.
Really, Cookie? บรรยากาศอุ้ยสุดยอดอีหลีค่ะ บรรยากาศสุดยอดอีหลีค่ะ เช้าวันต่อมาฝนตกรินอากาศหนาวอีกแล้วค่ะ วันก่อนนั่งกินส้มตำอยู่หน้าบ้านอยู่ค่ะ
Yeah, it doesn't bother me ever. It's furry but furry and slobbery.
I want to pet you.
Oh, hello, Cookie. Hello, Cookie. Stay down. Good girl. Good girl.
Ready, my dear? วันนี้แม่ปางมีนัดหมอฟันนะคะ ทุกๆ6 เดือน ไปทำความสะอาดฟันค่ะ ระหว่างทางเก็บวิวข้างทางให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ มาถึงแล้วก็นั่งรอหมอฟันค่ะ รอหมอฟันมาเรียกค่ะ รอคิวอยู่ค่ะ โอ้ย ฝนตกลิ้นวันนี้เมื่อวานนี้อากาศดีดีวันนี้ฝนตกลิ้นหนาวอีกแล้วค่ะ หาหมอฟันขูดหินปูนเรียบร้อย มาถึงหน้าบ้านแล้วค่ะป๊าดที่โถนก นกเต็มสนามหญ้าเลยค่ะวันนี้ นกเยอะมากมากมากฝนตกลิ้นเช่นเคยค่ะ คักคักฝน หนาวอีกแล้ว โอ้ยเนาะณลินพยายามจะจับนกวันนี้อากาศหนาวเย็นอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ วันก่อนนั้นยังพานั่งกินส้มตำหน้าบ้านอยู่เลยวันนี้ฝนตกลิ้น ปล่อยๆ อากาศเย็น นกอู้หลายค่ะ
But it wasn't a robin.
Yeah. Ooh, too many. Look at that.
Like the birdhouse.
Wow.
Oh! Why is the dog here? No. When Cookie came out, I was like, whose dog is that?
ฝนลิ้นค่ะ ฝนลิ้น
Daddy, do you know how to dribble balls? Daddy, do you know how to do this? What?
บรรยากาศ บรรยากาศ โอ้ย ฝน วันนี้กะ หนาวค่ะ ฝนตกด้วย ว่าจะได้เอาหัวดอกไม้ลงบ่ได้เอาลงเลยวันเนี้ย ฝนตกดีค่ะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆที่รักทุกคู่ทุกคนเช่นเก่าเช่นเคยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ กับบรรยากาศนอกบ้านฝนตกลิ้น ไปแล้ว